อึ้งไปเลยส่องค่าสินสอดหญิงตุลในงานวิวาห์สุดชื่นมื่น นักร้องและดาราสาวหญิงรฐาโพงาม ควงเจ้าบ่าวตุล ตุลยเทพวิวาห์ชื่นมื่น แม่น้อยน้ำตาไหลดีใจ ลูกเป็นฝั่งเป็นฝา แก๊งเพื่อน 2002 ราตรีครบทีมเป็นเพื่อนเจ้าสาว ถือฤกษ์ดี 19 พฤษภาคม 2565 เข้าพิธีวิวาห์ชื่นมื่นสำหรับนักร้องและนักแสดงมากความสามารถ หญิงรฐาโพงาม และหวานใจตุล ตุลยเทพ หลังได้เข้าพิธีทำบุญแบบไทยกันไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรมหาวิหาร โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้ทั้งคู่ได้มีการจัดพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายที่ห้องคาร่าสวีทโรงแรมวอลดอร์ฟ แอสโทเรีย มีคนในครอบครัวผู้ใหญ่และพี่น้องในวงการบันเทิงร่วมยินดี รวมไปถึงเพื่อนแก๊ง 2002 ราตรีก็มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้แบบครบทีม และสำหรับค่าสินสอดหญิงเธอได้เผยว่า ภายในงานไม่ได้มีสินสอดมีเพียงแหวนขนาด 2 กะรัตต้นๆ ส่วนตัวไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นด้วย เพราะหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้วทรัพย์สินของทั้งคู่ก็ต้องมารวมกันอยู่ดี